วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกฎหมายที่แบบแปลกมากๆเลยนะฮะ มาจากสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงยอดฮิตชนิดหนึ่งด้วย หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยละครับ
เคยได้ยินเรื่องนี้กันไหมครับ ที่เขาว่ากันว่าที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยการเลี้ยงหนูตะเภาหรือว่ากินนีพิกแค่ตัวเดียว มันผิดกฎหมายนะคำถามก็คือ เอ๊ะ มันจริงหรือเปล่าเนี่ย
คำตอบก็คือจริงครับ เป็นเรื่องจริงแท้แน่นอนเลย ไม่ได้ล้อเล่นกันนะฮะ อันนี้เป็นกฎหมายที่มีผลบังคับใช้จริง ๆ ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลย
เอาละครับ พอรู้ว่าเป็นเรื่องจริงแล้วเนี่ยคำถามต่อมาก็คือทำไมล่ะทำไมสวิตเซอร์แลนด์ถึงต้องออกกฎหมายมาเพื่อปกป้องชีวิตในสังคมของสัตว์เลี้ยงกันขนาดนี้ เรามาเจาะลึกเบื้องหลังกันดีกว่า
คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่คำว่าสัตว์สังคมนี่แหละครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าตามธรรมชาติแล้วเนี่ยสัตว์พวกเนี้ยเขาไม่ได้อยู่ตัวเดียวนะ เขาจะอยู่รวมกันเป็นฝูง มีปฏิสัมพันธ์กันตลอดเวลา แล้วก็ต้องพึ่งพาสังคมของพวกมันเองนี่แหละครับ ถึงจะมีชีวิตที่มีความสุขได้
ลองดูภาพเทียบกันชัดๆเลยนะครับ ระหว่างชีวิตที่ได้อยู่ในฝูง มีเพื่อน มีการสื่อสาร กับชีวิตที่ต้องอยู่แบบโดดเดี่ยว คือสำหรับหนูตะเภาแล้วเนี่ย ความเหงามันไม่ใช่แค่เรื่องเศร้านะครับ แต่มันนำไปสู่ความเครียดที่รุนแรงมากๆได้เลย ทั้งความกลัว ความวิตกกังวล ความทุกข์ทรมานทางอารมณ์ โอ้โห มันหนักหนามากสำหรับพวกเขาเลยล่ะ
และนี่แหละครับคือประเด็นสำคัญเลย ในมุมของกฎหมายสวิสเนี่ยการเลี้ยงหนูตะเภาแค่ตัวเดียว เขาตีความเลยนะครับว่ามันคือการทารุณกรรมด้วยการปล่อยให้อยู่โดดเดี่ยว ใช่ครับ มันคือการทารุณกรรมเลยนะ เพราะมันเท่ากับว่าเราไปพรากเพื่อนของเขาไป พลาดโอกาสที่เขาจะได้ใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณไปนั่นเอง
รากฐานของเรื่องนี้เนี่ยมันก็มาจากกฎหมายคุ้มครองสัตว์ของเขาเลยครับ ตั้งแต่ปี 2008 นู่นเนี่ยซึ่งกฎหมายนี้ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่าสิทธิทางสังคมของสัตว์โดยเฉพาะเลยนะครับ คือเป้าหมายหลักๆ ก็คือป้องกันการทารุณกรรม จากการปล่อยให้สัตว์อยู่ลำพัง และก็เพื่อให้แน่ใจว่าสัตว์เนี่ยจะได้มีโอกาสใช้ชีวิตตามธรรมชาติของสายพันธุ์ตัวเองจริง ๆ
ทีนี้พอมีกฎหมายแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บ มันก็เกิดปัญหาในทางปฏิบัติที่น่าคิดตามมาเลยครับ ลองนึกภาพตามนะ ถ้าเราเลี้ยงไว้เป็นคู่และอยู่มาวันหนึ่ง ตัวหนึ่งเกิดตายไปก่อนล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น
มันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า วงจรที่ไม่สิ้นสุดขึ้นมาทันทีเลยครับ คือพอตัวหนึ่งตายไปใช่ไหมครับ เจ้าของก็ต้องรีบไปหาตัวใหม่มาแทน ไม่งั้นจะผิดกฎหมาย แล้วพอตัวที่เหลืออยู่แก่ตายไปอีก อ้าว ก็ต้องไปหาตัวใหม่มาแทนอีก วนไปแบบนี้เรื่อยๆเลย กลายเป็นว่า เอ๊ะแล้วแบบนี้เจ้าของจะเลิกเลี้ยงได้ยังไงล่ะ
แต่ก็นั่นแหละครับ ชาวสวิสเขาก็มีทางออกที่แบบโอ้โห ฉลาดแล้วก็น่าทึ่งมากๆเลย นั่นก็คือบริการเช่าหนูตะเภาครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด เช่าหนูตะเภากันเลย วิธีการของเขาก็ง่ายๆ แล้วก็แก้ปัญหาได้ตรงจุดมากๆเลยนะฮะ คือพอหนูตะเภาของเราเสียเพื่อนไปใช่ไหมครับ เราก็แค่ไปเช่าเพื่อนตัวใหม่จากศูนย์บริการมาอยู่เป็นเพื่อนกัน แล้วก็ให้เขาอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆ จนกว่าหนูตัวเดิมของเราจะจากไปตามธรรมชาติ พอถึงวันนั้นเราก็นำหนูที่เช่ามาเนี่ยไปส่งคืนที่ศูนย์บริการเขา แค่นี้เองครับ วงจรก็จบลง ไม่ผิดกฎหมายแล้วก็ไม่ทำร้ายจิตใจสัตว์ด้วย
แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีกนะครับ ก็คือไอ้กฎหมายแนวๆนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่สำหรับหนูตะเภาเท่านั้นนะ แต่มันสะท้อนให้เห็นปรัชญาที่กว้างกว่านั้นอีก เกี่ยวกับเรื่องสวัสดิภาพสัตว์ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทั้งประเทศเลย
เรามาดูตัวอย่างของสัตว์ชนิดอื่น ๆ กันบ้างนะครับ อย่างปลาทองเนี่ยก็ห้ามเลี้ยงตัวเดียวเด็ดขาดเลยนะ ต้องมีเพื่อนอยู่ในตู้ด้วย นกแก้วก็ต้องเลี้ยงเป็นคู่ หรืออย่างน้อยๆก็ต้องได้เจอเพื่อนบ่อยๆ หรือแม้แต่แมว คือถ้าเลี้ยงแมวในบ้านเนี่ยกฎหมายเขาบอกว่ามันต้องมองเห็นแมวตัวอื่นบ้าง หรือไม่ก็ต้องได้รับอนุญาตให้ออกไปเดินเล่นข้างนอกได้
แล้วทั้งหมดทั้งมวลนี้หัวใจของกฎหมายพวกนี้เนี่ยมันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับการเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงกันแน่
ผมว่าประโยคนี้สรุปได้ดีที่สุดเลยครับ คือการเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงในมุมมองของเขาเนี่ย มันไม่ใช่แค่การให้อาหารหรือให้ที่อยู่อาศัยเท่านั้นนะ แต่มันคือความรับผิดชอบต่อสุขภาพจิตของสัตว์เลี้ยงด้วย เป็นแนวคิดที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะครับ
เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็น่าจะทำให้เราได้ฉุกคิดอะไรบางอย่างนะครับ ว่า เอ๊ะแล้วประเทศอื่นๆ ล่ะ ควรจะมีกฎหมายในลักษณะนี้เพื่อคุ้มครองสิทธิทางสังคมของสัตว์เลี้ยงแบบนี้บ้างหรือเปล่า